มีความสุขมากค่ะ มีความสุขมากจนลืมความเหนื่อยเลยที่ผ่านมาเกือบเดือน แทบจะไม่ได้นอนเลยค่ะ นอนอย่างมากก็เต็มที่ก็3ชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะ ค่อนข้างจะกดดันมาก เพราะว่าเราจัดงานใหญ่ ครั้งแรกในชีวิตที่จัดงานไม่เคยจัดงานที่ไหนอะไรมาก่อนเลย นี่คือครั้งแรก
วันนี้อยากให้แบบนี้แบบกล่าวต้อนรับน้องๆทั้ง10 ท่านหน่อยนะคะ
ค่ะน้องๆทั้ง10 คนเลยค่ะ
อ๋อ ก็หม่ามี้ก็ยินดีต้อนรับแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ที่น้องๆ TOP 10 มาเยือนที่ภาคใต้ของเราค่ะ ก็จะทำให้ดีที่สุดไม่ให้บอสผิดหวังค่ะ
พี่ค่ะพูดถึงงานวันนี้สักนิดนึงค่ะงานในวันนี้เราจัดขึ้นอะไรยังไงคะ
งานเลี้ยงวันนี้จัดขึ้นเพราะว่าทางจังหวัดจัดเลี้ยงต้อนรับค่ะ เพราะว่าพอทราบว่าน้องๆ TOP 10 จะลงมาเนี่ยทั้งจังหวัดใช้คำว่าทั้งจังหวัดนะคะ ตื่นเต้นมากๆค่ะ วิ่งกันเต็มไปหมดเลยเหมือนอย่างที่ภาพที่เห็นวันนี้ค่ะ ทุกฝ่ายก็เข้ามาร่วมหมดเลย ก็เป็นที่ภาคภูมิใจของผู้จัดค่ะ
เห็นวันนี้ก็พาสาวๆไปเที่ยวทั้งสงขลาและหาดใหญ่เลยครับยังไง
ไปไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ค่ะ แล้วก็พาไปชมในจุด unseen ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถมองเห็น หาดใหญ่ทั้
วิว 360องศา
งอำเภอเลยสวยมาก ถ้ายังไงก็เชิญชวนมาเที่ยวกันนะคะ หาดใหญ่สงขลา มีอะไรดีๆเยอะเยอะมากค่ะ ไม่ได้งามแค่นางเงือกค่ะ อาหารก็อร่อยค่ะ ผู้คนก็ใจดีค่ะ
อ่า
วัฒนธรรมสวยๆก็มีเยอะค่ะ
อ่า
ค่ะ
พี่วัดขาเป็นยังไง
อ่ะพี่วัดล่ะคะ
ครับ
บ้างคะ
อร่อยครับ <laughs>
<laughs> ถามถึงว่าความรู้สึกสักนิดนึงเออ
เอาจริงๆเลยอะบอกก่อนเลย ถึงแม้ว่าใครมาใครจะพูดเรื่องไก่ทอดหาดใหญ่ มากี่ครั้งก็ยังต้องทาน
ค่ะ
บอกเลยนะอร่อยทุกร้าน แต่ว่าร้านที่เอามาให้เลยก็คือไก่ทอดเดชา มาให้ตั้งแต่ลงเครื่องเลยอ่ะแล้วคิดดูสิแบบอยู่ในห้อง
คือเมื่อก่อนเห็นพี่วัดโพสต์คือวันนี้ได้ทานแล้วใช่ไหมคะ
แกะเลย แล้วขอโทษนะนี่พูดแบบไม่อายเลยนะพอขึ้นไปบนห้องปั๊บมีคนหิ้วขึ้นไปให้อีก
ค่ะ
ก็เลยอดใจไม่ไหวกินจนอิ่มไปหมดแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวไม่ต้องกินอะไรในงานแล้วนะฮะ ก็ต้องขอบคุณนะฮะ เรียกพี่แล้วกันนะเพราะว่ายังปิ๊งขนาดนี้พี่จันเพญ นะครับถือว่าเป็นพลังของนักธุรกิจของคนรุ่นใหม่ ที่แบบกล้าลงทุนกล้าทำงานโดยที่ไม่ต้องรอใคร ผมว่าคนไทยต้องการคนแบบเนี้ยเป็น role model ที่ดีนะครับ อันนี้ไม่ได้มาอวยกันนะครับ เราทำงานมาเกือบไม่รู้เท่าไหร่แล้วกับทุก ๆ จังหวัดเราจะรู้ว่าอุปสรรคของแต่ละที่คืออะไร แต่ถ้าบอกว่าอยากได้อะไรกับหาดใหญ่นะครับกับสงขลาบอกคุณจันเพญไม่เคยมีอุปสรรคครับ
ค่ะ
แล้วทุกคนจะต้องตาค้างว่าวันพรุ่งนี้กี่พันคนเข้ามาดูงานในการแค่แถลงข่าวนะฮะมิสแกรนด์สงขลา แล้วจินตนาการครับวันจัด final คนจะขนาดไหน ถ้าใครไม่มาสมัครจังหวัดนี้ถือว่าพลาด นะฮะเพราะดูจากฐานะและหน้าตาเจ้าของ ยังไงก็เกาะไว้ก่อน <laughs> ต้องยอมรับครับว่าแกเป็นคนทุ่ม สิ่งหนึ่งที่แกบอกก็คือถึงขนาดเรียกลูกชายไปเรียนสหรัฐอเมริกาอยู่นะฮะไปไม่กี่เดือนเรียกให้กลับมาด่วน เพราะแม่ต้องการมือไม้ ซึ่งลูกชายเมื่อสักครู่มาถ่ายรูปด้วยนั่นคือ ไปเรียนอเมริกาเราต้องกลับมาช่วยแม่ แล้วเดี๋ยวมาช่วยเสร็จแล้วค่อยกลับไปเรียนต่อเขาทุ่มกันขนาดนี้ก็ต้องให้กำลังใจด้วยนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆครับ
พี่วัดคะคือมีโอกาสได้ถามคุณเพนว่า เขา เขาตัดสินใจเลือกเอา ธุรกิจไอ้นางงามเนี่ยค่ะเอามาต่อยอด
ยังไม่ได้ถาม
เอามาต่อยอดให้กับ
เอาจริงๆนะครับต้องพูดทุกคนเลยครับว่า
ธุรกิจชุมชน
รู้แต่ว่าเป็นนักธุรกิจ
อืม
รู้แต่ว่าทำผลิตภัณฑ์เยอะ
อืม
แต่ประวัติยังไม่รู้ลึกๆถามเท่าไหร่แกก็ไม่บอกนะฮะยังกะตีสิบนะฮะต้องตามไปเคาะกันแกบอกว่าจะเผยประวัติที่แท้จริงในวันพรุ่งนี้
อืม
ให้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือใครแล้วทำไมถึงเข้ามาในวงการนางงาม
ใช่
อืม
ไม่ใช่คำถามสำหรับคนที่ถามคนทุกคนก็ถามว่าคุณจันเพ็ญเป็นใครคุณณวัฒน์คุณจันเพ็ญเป็นใครแล้วทำไมทุกๆหลายๆจังหวัดจะต้องมาที่นี่นะครับอย่างเช่นเนี้ยลำปางลำพูนอะไรนะวันนี้มีมาเยอะแยะเลยนางงามแล้วก็ชลบุรีก็มาหลายจังหวัดก็มานะครับมี
ตรงนี้ ที่วงการนางงามที่เราทำเนี่ยมันต่อยอดให้กับธุรกิจให้ชุมชนมันเกิดการคึกคักขึ้น
อันนี้นะครับอย่างที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ทุกคนที่ใส่อยู่ตอนนี้ นะครับอันนี้คือต้นอย่างที่ดีนะครับ คุณพี่เขานะฮะเรียกพี่นะฮะ <laughs> พี่จันเพ็ญเขาไปไหนเขาใส่เกาะยอใช่ไหมปาเต้เกาะยอ
ก็จะมีหลายผ้าค่ะที่สงขลาจะมีเยอะมากกลุ่มผ้าทอมือเกาะยอมีหลายกลุ่มแต่ว่าในรอบปีนี้เราก็จะยกมาอยู่ประมาณ
ก็ เนี่ย
3-4 กลุ่มค่ะเป็นกลุ่มนำร่องค่ะ
นะครับเป็นการทำธุรกิจ จากภาคเอกชน โดยที่นำพูดง่ายๆว่าบางทีมันไปติดตรงนู้นช้าตรงนี้ไม่ต้องทำเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อผ้าไม่ต้องเอามาที่นี่ไม่ต้องเอาอะไรมาเลยดูผมเป็นตัวอย่างฮะเดี๋ยวเขาก็ส่งนี่คือผ้าที่นี่เลยดีไซเนอร์ที่นี่ตัดที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นที่นี่เป็นที่ที่ผมว่า มันก็ Amazing เมืองไทยอย่างที่เขาเรียกกันเนี่ยนะครับก็คือมาแล้วเนี่ยหันซ้ายก็เจอหันขวาก็เจอนะครับเพราะฉะนั้นแวะมานะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดกิมหยงก็ฟื้นคืนชีพแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างหลังโควิด -19 ที่นี่กำลังคึกคักแล้วก็ได้รับรายงานจาก การท่าอากาศยานว่าที่นี่มีวันหนึ่งประมาณ80กว่าเที่ยวบินในการมาลงเยอะไหมครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับแล้วก็มี flight international ไปกัวลาลัมเปอร์ไปมาเลเซียไปสิงคโปร์แล้วในอนาคตก็จะไปเวียดนามนะครับที่นี่กำลังเป็นเมืองเปิดที่เร็วมากเป็นศูนย์กลางของภาคใต้เลยก็ว่าได้เป็น International Airport ด้วยก็ฝากด้วยแล้วฝากคุณจันเพ็ญด้วยฝากมิสแกรนด์สงขลาด้วยห้ามพลาดเด็ดขาดบอกตรงๆว่าไปไหนก็รู้สึกตื่นเต้นเอาสนุกสนุกแต่มาที่เนี่ยมันตื่นเต้นมากกว่าตรงที่ว่าไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นอะไร <laughs> เพราะเขาไม่ยอมบอกเขาบอกมาเหอะคุณณวัฒน์ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
อ่ะ อันนี้ ขอสัมภาษณ์บอสนิดนึงนะคะจาก
สัมภาษณ์กันเองแล้ว
สัมภาษณ์กันเองแล้วค่ะ จากการต้อนรับวันนี้บอส
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างครับบอส
โอ้โห เอาเกินกว่าความว่าประทับใจรู้สึกเซอร์ไพรส์ดีกว่า ตามสไตล์ผมนะ โอเค เราคาดหวังไว้แบบหนึ่งคาดหวังประมาณนึง แต่พอมาเห็นปั๊บ โอ้โห นะฮะ งานไม่ใหญ่แน่นะ ก็รถประมาณเกือบ 15 คัน มี Security ที่ดี มีรถปฐมพยาบาลอีก 3 คัน อาจจะเป็นเพราะเราแก่หรือเปล่าคะต้องรถพยาบาล <laughs> เอาเป็นว่าถามว่าทำไมถึงต้องเยอะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันคงไม่ได้ใช้ แต่เป็นว่าเรามีไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยดีกว่าที่แบบไปมีอะไรเกิดขึ้น แล้วเราต้องไปวิ่งตามหา นี่คือความพร้อมของผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ได้อวยนะครับ แล้วผมมั่นใจ คืนนี้เป็นงานเลี้ยงเล็กๆ แกบอกว่าเล็กๆ
เล็ก
เดี๋ยวคอยดูไอ้เล็กๆอ่ะผมเห็นนะน้องๆนางรำนั่นเอียดเลย <laughs> เตรียมมาลำแบบมโนลงมโนลาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์มิสแกรนด์สงขลาไปกดไลค์กดแชร์ซะนะผู้หญิงคนนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่ๆ ไม่ใช่เฉพาะคนสงขลา ผมว่าน่าจะเป็นหน้าเป็นตาให้กับคนไทยได้นะครับ ขอบคุณครับ
ๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ